สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องน้ำท่วม เรื่องทำไมต้องปลูกต้นไม้นะคะ ยังไม่สายค่ะ ยังไม่สายนะคะ ถ้าเราปรับปรุงตัวเรานะคะ เริ่มจากตัวเราแล้วต่อไปลูกหลานในยุคต่อไปนะเขาก็จะมีโอกาสได้เอ่อได้ได้ได้มีโลกนี้อยู่นะคะ เราต้องช่วยกันค่ะนะคะ เราต้องช่วยกัน เดี๋ยวนะคะ พี่จุ๋มเช็คนิดหนึ่ง คือว่าต้นไม้เนี่ยสำคัญมากเลย จะบอกให้ฟังนะคะ โอเค โอเคค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ นะคะ ต้นไม้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ยิ่ง ยิ่งตอนเนี้ยเรา เรายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม แม้แต่สิงคโปร์ซึ่งเขาเสี่ยงกับการน้ำท่วมเนี่ยนะคะ เขายัง เขายัง เขายังพยายามใช้ต้นไม้โกงกางเนี่ย เพื่อดูด ดูดซับน้ำช่วยเกาะสิงคโปร์ให้อยู่รอดจากการน้ำท่วมนะคะ แล้วก็มันมีมาตรการอื่นๆตามมานะคะ พี่จุ๋มอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยมากว่า สามสิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ พี่จุ๋มก็ปลูกต้นไม้ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนะคะ เราก็ไม่เคยปูไอ้ก็เรียกก็เรียกอะไร ปูเอ่อยางมะตอยหรือว่าปูแผ่นกระเบื้องแผ่นอิฐนะคะ เพื่อเป็นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย ก็พื้นที่มันยังไงก็ปล่อยมันอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าน้ำมาเนี่ยนะคะ น้ำหลากมาตามถนนเนี่ย น้ำมันจะลงไปที่พื้นที่ว่างๆนะคะ ลงได้ แล้วน้ำจะไม่ท่วมบ้านเรานะคะ แล้วน้ำจะไม่ท่วมบ้านเรา พี่จุ๋มก็ปลูกต้นไม้ทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ถ้าเข้าไป Google Search บ้านพี่จุ๋มเนี่ย จะเห็นต้นไม้เขียวทั้งข้างหน้าบ้านหลังบ้านเลยค่ะนะคะ แล้วสามีพี่เนี่ยก็เป็นคนอาสาสมัครนะคะ เพื่อปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้นะคะ เราจำเป็นต้องใช้ต้นไม้ จะเห็นว่าตอนนี้น้ำท่วมไปทั่วโลกเลย เพราะอะไร คนตัดต้นไม้มากกว่าปลูกต้นไม้ค่ะนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันจะดูดซับน้ำไว้นะคะ จะเป็นรากต้นไม้เนี่ยจะเกาะดินไว้ ดินจะไม่สไลด์ลงมานะคะ ถ้า ถ้าเราปลูกต้นไม้นะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้หลังสังเกตสิจาก ถ้าเราปลูกเป็นแบบขั้นบันไดเนี่ย น้ำมันจะถูกซึมไว้นะคะ ซึมไว้ตามขั้นบันไดเนี่ย น้ำจะซึมไว้มันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมาทีละช้าๆนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เคยนะ เมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย พี่ซื้อต้นไม้แบบสองร้อยไม่ใช่ซื้อต้นไม้ ได้ต้นไม้จาก ศูนย์เพาะกล้าไม้ที่เขาลังนะฮะ เอารถอีแตนไปใส่มาสองร้อยให้เงินให้กับญาติเขาให้เขาปลูกนะ ในที่เราเนี่ย ให้เขาปลูก แล้วก็ให้เงินเขาด้วย เหลือไม่ถึงสิบตัดเรียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นญาติเราหรือว่าคนที่เขามาเดินตัดอะนะ คือเขาไม่เห็นความสำคัญของต้นไม้ ตอนนี้พี่จุ๋มออกมาพูดเนี่ย เพื่อจะให้รู้ว่าต้นไม้อะมันสำคัญของเรากับกับชีวิตของพวกเราขนาดไหน ถ้าต้องการจะตัดไปทำฟืนน่ะจะต้องตัด แล้วให้เหลือต้นเอาไว้นะคะ อย่างที่อังกฤษเนี่ยเขามีการทำ coppice คือต้นไม้เนี่ยมันยังเหลืออยู่แต่ตัด ช่วงข้างบน แล้วมันก็จะแตกกิ่งใหม่ออกมานะคะเราก็เก็บเอาแต่กิ่ง อย่าทำลายต้นไม้ค่ะ อย่าอย่าเอาออก เพราะว่ากว่าจะโตมาได้เนี่ย มันใช้เวลานาน นะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ คุณสิริกรนะคะ ที่กรุณามาชมแล้วก็ ถ้าจะกรุณาพี่จุ๋มก็ คอมเมนต์ไว้นิดหนึ่งก็น่ารักดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ยนะคะ ที่เนี่ยเขาตัดแล้วนะ ตัดต้นไม้แล้วมันก็ยังเหลือต้น ใช่ค่ะ มันก็ยังเหลือต้น เหมือนเหมือนเราตัดไผ่อะนะเราปลูกไผ่ไว้ที่บ้านเนี่ยพี่จุ๋มก็ยังปลูกไผ่หน้าบ้านนะ ไอ้ข้างหลังอะน้ำเยอะๆมันไม่ไม่โตแต่ตรงแห้งๆหน้าบ้านเนี่ยมันมันโต ก็จะปลูกทิ้งไว้อย่างนั้นน่ะ ไอ้รากไผ่มันก็จะไปทำให้จะไปดูดน้ำเวลาน้ำมาอย่างเงี้ยนะคะน้ำก็จะแห้งเร็ว บ้านพี่จุ๋มนี่น้ำมานะฝนตกหนักมากเนี่ยครึ่งชั่วโมงน้ำหายไปแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องช่วยกันยังไม่สายค่ะ ปลูกกันตอนนี้ก็ยังทันถ้าเราปลูกไม้ที่โตไวนะคะยูคาลิปตัสอะไรพวกเนี้ยแต่เราอย่าไปตัดทั้งต้น เราเหลือต้นไว้แล้วตัดกิ่งพอตัดกิ่งปุ๊บมันจะแตกออกมาทันทีเลยนะ แล้วก็เราก็ เก็บเอาที่เอาไปใช้ได้อะนะ เข้าไปกัดตัดเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็แต่เหลือโคนเขาไว้ ไผ่ก็เหลือไว้ นะคะ ที่นี่เขาทำ coppice ค่ะ ที่ที่อังกฤษเนี่ย ตัดไม่ได้เขาไม่ได้ตัดทั้งต้นเขาตัด ครึ่งหนึ่งของยอด แล้วไอ้ส่วนครึ่งหนึ่งก็โตอีกครึ่งหนึ่งเราก็เอาไม้ไปจะไปทำอะไรก็เอาไปทำเดี๋ยวเอาไปทำฟืนทำทำถ่าน คือเขาจะปลูกเป็นจำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็จะมีการเขาเรียกจัดการดูแลป่า โอ้ย ใช่ค่ะ พี่นะจุปลูกผักนะ ปลูกต้นไม้เนี่ยก็ได้กินผลไม้ พอ พอ กิ่งไหนมันเก่าๆเราก็ตัดออกได้เห็ดอีกนะคะ มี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 ประโยชน์มาก ปลูกไว้เถอะต้นไม้เนี่ยนะ มันช่วยดูดน้ำซับน้ำ ถ้าไม่มีตัวดูดนะ ไม่มีรากต้นไม้เกาะนะ ดินมันก็สไลด์ค่ะ สไลด์แน่นอน มันไม่มีอะไรเป็นตัวยึดอะ่ะ พอน้ำมามันก็ เซาะใช่ไหมฮะ พื้นก็ลงไป อันตรายมากนะคะ ที่สิงคโปร์นะคะเขาใช้ต้นโกงกางเนี่ยป้องกันเกาะสิงคโปร์ คือเขามีมาตรการอื่นด้วย ไม่ใช่ว่า เพราะเขาเป็นประเทศเล็ก เขามีมาตรการอื่นด้วยนะคะ แล้วประเทศไทยก็เหมือนกัน โอ้ยพี่นะเป็นสมัยเรียนอยู่มหาลัยขอนแก่นนะพยายามพยายามมองเวลาขึ้นเขาขึ้นรถเมล์นะคะไปไปไปขอนแก่นน่ะจากตะพานหินพิจิตรไปขอนแก่นเนี่ยก็มองดูโอ้โหต้นเอ่อภูเขาลังในหัวโล้นเลยเนาะแต่แต่เจ้าหน้าที่ที่เขาเพาะกล้าไม้เนี่ยเขาก็พยายามจะให้ปลูกนะฮะพี่ก็พยายามนะฮะจ่ายเงินให้ญาติไปปลูก เรียบ เรียบค่ะ เรายังปลูกทันนะฮะ พี่จุ๋มนี่ปลูกต้นไม้มาที่บ้านนี่จนไม่มีที่จะปลูกนะก็ยังปลูกอยู่ นะฮะก็ยังปลูกอยู่ อยู่ตรงไหนแซมได้แซมโลดนะฮะเพราะมันจะช่วยซับน้ำค่ะ แล้วเวลาร้อนนะไม่ใช่เวลาไม่ใช่เฉพาะมีเวลาน้ำเยอะนะ เออขอบคุณค่ะออสการ์สันติออเรโรนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ช่วยกรุณาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ชอบไหมเรื่องนี้หัวข้อนี้ ต้นไม้สำคัญมากสำหรับเราไม่ใช่เฉพาะเวลาหน้าน้ำนะคะ ไม่ใช่เฉพาะหน้าฝนนะ ต้นไม้ที่สำคัญเวลาร้อนเนี่ยนะ ฉันเคยทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ คุณออสการ์สันติออเรโรนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่กรุณามาชมนะคะ เพราะเราต้องเก็บ โลกนี้ไว้ให้ลูกหลานรุ่นต่อไปค่ะ เราต้องปลูกต้นไม้ไว้ค่ะ แล้วลูกเขาจะรู้ว่า เออ เนี่ยนะ เราแม่ปลูกไว้นะนี่นะต้นนี้ยายปลูกไว้ให้นะ นะ เอาไว้กินไว้ใช้นะแอปเปิลเอยเอ่อแพรเอยนะ ปลูกไว้หลังบ้านต้นไผ่นี่ปลูกไว้นะ ไม่ต้องกลัว เราจัดการค่ะตัดรากตัดอะไรให้เรียบร้อย เวลาร้อนเนี่ยนะคะ อากาศร้อนๆเนี่ย air condition รถมันไม่เย็นนะฮะ อากาศร้อนเนี่ย พี่ต้องไปขับรถไปหาที่พักกลางวันนะคะ ไปในป่าเลยนะ ถึงจะพักได้แล้วมันถึงจะเย็น ถึง ถึงมองเห็นว่า โอ้โหเนี่ยเราเรานั่งหลับตานะคะเราเราอยู่ในป่าเนี่ย มันมีละออง มีอากาศออกซิเจนนะคะมีมีละอองจากต้นไม้นะคะมันจะทำให้เรา calm down มันจะทำให้เรามีความสุขละอองจากต้นไม้เนี่ย มันจะมาบำรุงร่างกายเราค่ะ นะคะ แล้วก็ รักต้นไม้เถอะค่ะแล้วต้นไม้จะรักเราตอบ นะคะรักต้นไม้แล้วต้นไม้จะรักเราตอบค่ะ นะคะ ยังไม่สายค่ะช่วยกันปลูกต้นไม้เถอะพี่น้องนะ ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านเอาไว้ซับน้ำค่ะอย่าไปซื้อบ้านตรงที่เป็นเขต ที่ให้สำหรับเป็นที่สำหรับให้น้ำท่วมนะคะเพราะเวลาท่วมแล้วประกันมันก็ไม่จ่ายนะคะ คอนเทนต์ในบ้านเนี่ยมันก็ไม่จ่ายปกติเราจะจะมีประกันบ้านถูกไหมฮะ มีอะไรเกิดขึ้นมันจะ มีคอนเทนต์มีค่าจ่ายค่า คอมพิวเตอร์เสียหายหรือว่า จ่าย อะไรต่ออะไรอะค่ะ คุณสิริกรแซ่ลิมอยากเข้ามาในวิดีโอนี้ไหมคะก่อนที่พี่จุ๋มจะจบนะคะ จะบอกให้น้องๆฟังนะคะคนที่ทำคนที่เป็น creator ทั้งหลายพี่จุ๋มทำไลฟ์วิดีโอเนี่ยพี่จุ๋มได้หนึ่งดอลลาร์นะ นะจะพูดได้ฟัง พึ่ง แค่มีความคิดแต่ก่อนที่จะมาทำวิดีโอเนี่ยนะคะมีความคิดแค่ห้านาทีอ่ะ จะแล้วก็เขียนไว้นะคะเขียนว่ามีมีจุดไหนมั่งที่เราจะทำไลฟ์แล้วก็พูดเลยค่ะ นะคะมีตัวอย่างด้วยก็ดีนะคะจะบอกให้ฟังว่า เราตอนนี้มันไอ้น้ำท่วมเนี่ยไอ้ ไอ้การที่เราไปตัดต้นไม้ คนส่วนใหญ่อะไปตัดต้นไม้มันมีผลต่อกับคนทั้งหมดไม่ใช่ว่า คือคนทั่วไปอ่ะจะลำบากเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ แล้วจะตอนตอนนี้ที่สำคัญที่สุดเราควรทำป่าผสมผสานค่ะ นะคะป่าผสมผสานจะดีมากสำหรับสัตว์ทั้งหลายนกหนูนะคะ เอ่อ แล้วก็ดีสำหรับผึ้ง แล้วก็ สัตว์ทั้งหลายมีที่พักที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มีหลากหลายนะคะคนก็ได้กินผลไม้หลากหลาย โอเคนะคะ ปลูกต้นไม้เถอะค่ะลูกหลานเราต่อไปจะต้องได้ใช้ค่ะ แล้วมันจะช่วยจรรโลงให้ พวกเราไม่ลำบากมากนักนะคะอย่างฝนตกที่ที่ที่แคมสตันเบดฟอร์ดเนี่ย น้ำที่ที่มาเนี่ยฝนตกที่มาทะลักมาเนี่ยมันก็หายไปเร็วมากเวลาเรามีที่ให้มัน ค่อยๆหายไปนะคะ แต่บางที่เนี่ยบางทีเขาเวลาเขาปลูกบ้านกันเขาชอบ เขาชอบทำที่ขับรถแล้วแบบปิดหมดเลยอะนะฮะพออย่างนั้นนะพอสังเกตไหมเวลาน้ำท่วมมาในเมืองอะน้ำมันจะหลากไปทันทีเลยแล้วไปเร็วมาก นะคะ ก็ป้องกันตัวเองเตรียมรับมือนะคะยังไม่จบค่ะมันจะมาอีกค่ะมันจะมาอีกนะช่วงตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันจะมาอีกเพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูแลค่ะนะคะ ปลูกต้นไม้กันไว้ค่ะได้กินได้ใช้ แล้วก็ได้อนุรักษ์ธรรมชาติกันนะคะขอให้ทุกท่านที่ประสบภัยพิบัติก็ พออยู่รอดนะคะช่วยช่วยกันไปประทังประทังกันไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ภัยพิบัติเลี้ยวไปทางอื่นนะคะไม่มาทางเราโอเคค่ะพี่จุ๋มก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยเพราะตอนนี้อากาศก็เย็นลงนะคะ แล้วอะไรต้นไม้ที่จะต้องเก็บเข้าบ้านก็รีบล้างทำให้แห้งนะคะโอเคค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ปลอดภัยกันทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ